ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ตอนที่เราคิดไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นไฟที่เผาไหม้เรา แล้วก็ ก็ตรงๆเลยนะตอนที่ ตอนที่เป็นคนที่ไม่ดีเนี่ยเป็นคนที่ธรรมดาเป็นคนที่ไม่ได้สนใจที่จะคิดว่าจะปฏิบัติธรรมจะมาคิดบวกจะมานั่งสมาธิจะมาภาวนาอะไรนั่นน่ะ ตอนนั้นนะทำอะไรผิดก็ไม่ได้รู้สึกสะเทือนเลยนะ ทำอะไรผิดก็ไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บเลยนะครับเขามาด่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บมากอะไร ทำไมถึงไม่รู้สึก มันสะสมไหม มันสะสมกันแล้วนะครับ เพราะเราก็ไม่ใช่คนจะดีเด่นอะไรมากมายนะครับ แต่พอตอนที่ตั้งใจจะเป็นคนดีนะนะถ้าเขาทำอะไรให้ขัดเคืองนิดหนึ่งมันจะโกรธนะ มันจะหงุดหงิดนะคำว่านิดหนึ่งมันจะหงุดหงิดการกระทำที่ไม่เข้ากับ preconception ที่เราตั้งเอาไว้นะครับกรอบที่เราวางเอาไว้เนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันโอ้แย่จังเลย หงุดหงิดจังเลยนะครับมันไม่ใช่แล้วเนี่ยนะครับมันจะรู้สึกไปอย่างนั้นนะ นั่นแหละเพราะมันมีความตั้งใจมาก ตั้งใจที่อยากจะดี มันยังไม่เป็นดีแท้โดยธรรมชาติ ซึ่งมันก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปขอให้เข้าใจ stage ของมัน คือ คุณต้องเข้าใจให้ได้นะว่าตอนที่เราเป็นฝีเนี่ยถ้าเราปล่อยฝีไว้ธรรมดาเราไม่ไปมือโดนมันนะ เราจะไม่เจ็บ แต่เมื่อใดที่เรามือไปสะกิดไปโดนมันนิดนึงเนี่ยมันจะเจ็บ คราวนี้คนดีที่พยายามห้ามความคิดชั่ว คนดีที่พยายามฝึกทำสมาธิฝึกคิดบวกฝึกจัดการกับอนุสัยกิเลสในตัวเองคือห้ามความคิดเนี่ย มันไม่ใช่แค่ไปสะกิดนะทีเนี้ย มันเป็นกิริยาคือคุณน่ะเอามีดไปผ่าฝี เพื่อจะบีบเอาหนองออกมาใช่ไหมครับ จังหวะที่มีดผ่าฝีและบีบเอาหนองออกมาเนี่ยมันเจ็บที่สุดเลยนะครับคิดภาพนะครับคิดภาพตามนะ ฝีนะครับฝีหรือถ้าใครไม่เคยเป็นฝีก็ สิวสิวหัวหนองใหญ่ๆนะครับเม็ดเคืองๆเจ็บที่สุดก็คือจังหวะที่เราบีบ นะครับบีบไปตรงมาจังหวะนั้นจะเจ็บนะครับแต่พอหนองมันออกมาหมดมันจะหายแล้วมันก็จะหายยาวเลยทีเนี้ยหายขาดนะหัวไม่ดำนะครับหัวสิวไม่ดำ ฝีกับสิวเหมือนกันตอนเจ็บที่สุดคือตอนผ่า แล้วบีบเอาหนองออกมาเอาหัวมันออกมานะครับเจ็บทรมานมากก็เหมือนกับเราที่พยายามสู้กับกิเลส นั้นช่วงนี้แหละช่วงที่คนดีถูกพิสูจน์มากทั้งมารแล้วก็ อนุสัยกิเลสหลายภพชาติภายในตนเอง มันเลยเจ็บปวดจากการคิดมากเจ็บปวดจากการฟุ้งซ่านเจ็บปวดจากการต้อง ต้องมาชั่งน้ำหนักว่าเอ๊ะสิ่งที่กูทำเนี่ยมันถูกต้องไหมนะครับ มันดีไหมทำไมกูเป็นคนแบบนี้ทำไมอะไรนี่แหละตอนนี้แหละนะครับแต่อย่าหยุดนะ เคล็ดลับคืออย่าหยุดทำต่อต่อไปทำต่อต่อไป เพราะเมื่อใดก็ตามที่ผ่าฝีเสร็จแล้วบีบจูดเอาหัวหนองหัวฝีนั้นออกมาแล้วปั๊บใส่ผงวิเศษตาร่มชูชีพใส่ยาทาปั๊บ วันสองวันฝีก็จะหาย และหายปั๊บหายยาวเลย นะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอให้รู้ว่า stage มันเป็นแบบนี้ขั้นตอนกำลังต่อสู้และกำลังจะบีบเอาฝีออกต้องเจ็บปวดภายในเป็นธรรมดา แต่อย่าท้อนะครับให้อดทน บางคนเดือนหนึ่งสามเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนปีหนึ่งสองปีห้าปีแล้วแต่คน นะครับแต่ถ้าเอาจริงเอาจังในการสู้กับมันมันออกจริงๆนะครับมันออกจริงๆมันออกได้จริงๆพอออกได้จริงๆมันก็จะเบายาวแล้วคราวนี้ปั๊บเนี่ยก็จะมีแต่ความคิดบวกๆความคิดดีๆโดยส่วนใหญ่เลยโดยไม่ใช่การห้ามการบังคับการบีบเค้นตัวเองให้ต้องคิด นะครับมันจะเป็นธรรมชาติเลยนะครับถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้ฉะนั้นอดทนอดทนอดทน คุณไม่ได้ผิดปกติ นะครับหลวงตามหาบัวบอกสู้กับกิเลสทุกข์สิไม่ทุกข์ได้ไงเรากำลังรบเห็นไหมครับ อ่าท่านบอกความจริงแต่ถ้าเรารบชนะเมื่อไหร่นั่นแหละมันถึงจะได้ความสุขโดยสมบูรณ์กลับมาฉะนั้นอดทนอดทนอดทนนะ